โอเคเอาใหม่เอาใหม่
สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์ก้อวัญญาณีสุวรรณชาตรีนะคะ ขณะนี้ดิฉันอยู่ที่วิหารแดงบนเขาตังกวนนะคะ ซึ่งด้านหลังเนี่ยคือวิหารแดง วันนี้ ดิฉัน ได้พบคุณลุงคนหนึ่งค่ะ อ่า แกได้มาบอกที่ขอความช่วยเหลือ ว่าบนวิหารแดงตรงนี้มีลิงตกไปตายในแท้งจำนวนมาก ซึ่งแท้งก็คือแท้งสองแท้งนี้ค่ะ นี่นะคะ เป็นแท้งสี่เหลี่ยมหนึ่งอัน แล้วก็แท้งวงกลมหนึ่งอัน ข้างใต้นี้นะคะ ข้างในแท้งนี้ คุณลุงคนนี้พบว่ามีลิง นอนตายเป็นจำนวนมาก แต่คุณลุงคนนี้ได้ช่วยลิงมาแล้วกว่า สามสิบ ตัว โดยใช้ไม้ยื่นลงไปในแท้งนะคะ ซึ่งขณะนี้ขณะที่ดิฉันยืน ดิฉันได้กลิ่นเหม็นเน่า ส่งไปประมาณ สี่ ห้า หก เมตร ได้กลิ่นฟุ้งของศพ ศพลิงที่อยู่ในน้ำนะคะ ดิฉันจะขึ้นไปบนแท้งเพื่อจะถ่ายวิดีโอให้ดูว่าภายในแท้งน้ำนี้มีอะไรบ้าง เกิดอะไรบ้าง และมีลิงจำนวนกี่ตัว ตามดิฉันมาเลยค่ะ ส่งส่งวิดีโอเลยค่ะ ข้างบนนี้นะคะ มีแมลงวันเยอะแยะเลยค่ะ ข้างบนนี้มีแมลงวันเยอะแยะเลย ซึ่งปากทางแท้งน้ำนี้ได้เปิดทั้งสองแท้ง นะคะ โดยที่ทราบกันแล้วว่าช่วงนี้เนี่ย เป็นช่วงที่ ไม่มีอาหารไม่มีน้ำสำหรับลิงบนเขา ลิงก็เลยต้องพยายามหาน้ำหาอาหารเพื่อประทังชีวิตนะคะ ภายในแท้งน้ำเปิด นี้ มีลิงเข้าไปกินน้ำ และก็ตายเพราะขึ้นไม่ได้นะคะ ไม้ที่เห็นอยู่ภาพนี้ค่ะ คุณลุงคนนี้ได้ช่วยลิงออกมาแล้วกว่า สามสิบ ตัว เห็นไหมคะลิงตัวนี้ก็ตายในปากบ่อ ดิฉันจะ ให้เห็นด้านในนะคะ ว่าลิงมีลิงนอนตายอยู่ทั้งหมดยังไง ดูนะคะ นี่คือซากลิงทั้งหมดเลย ซากลิง ที่นอนเกลื่อนตายอยู่ในน้ำนะคะ เหม็นมาก แมลงวันถึง ซึ่งน่าจะ เป็นประมาณ สี่ห้า วันแล้วอะค่ะ เป็นประมาณ สี่ห้า วันแล้ว คุณลุงจะได้ยินเสียงลิงโหยหวนขอความช่วยเหลือ นะคะ แกก็เลยช่วย ช่วยเท่าที่ช่วยได้ ที่เหลือก็คือเสียชีวิตอยู่ในบ่อน้ำสองบ่อนี้นะคะ เสียชีวิตอยู่ในบ่อน้ำสองบ่อนี้ ดิฉันอยากให้ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ช่วยทำอะไรสักอย่าง เพื่อช่วยลิงบนเขา เขาไม่มีน้ำไม่มีอาหาร ไม่มีอะไรเลย เขาเลยดิ้นรนเพื่อจะหาเอง และก็พบจุดจบของความตายค่ะ ฝากถึงหน่วยงานทุกคนทุกท่าน หน่วยราชการ ใครก็ได้นะคะ เห็นถึงความสำคัญ ซึ่งเขานี้เป็นเขาประจำจังหวัด ซึ่งมีลิงอยู่จำนวนเป็นพันๆนะคะ ขอให้ท่านทั้งหลาย เห็นถึงความสำคัญด้วย เขาไม่มีน้ำไม่มีอาหารจริงๆ อย่างน้อยเนี่ย จัดสถานที่ให้อาหารบ้างนะคะ อย่าปล่อยให้เกิดสภาพอย่างนี้อีก ขอบคุณมากเลยค่ะ นี่คือสภาพ บนเขานะคะ บนเขา ตังกวน วันนี้เยอะมาก เยอะมากพี่ก็เทให้หลายจุด นับ ประมาณพันหนึ่ง วิ่งกันมานะคะ บางฝูงเขาอยู่กันคนละฝูงเขาก็จะ ทะเลาะกัน รถที่ก็จอดยังไม่ถึงที่แห่กันมาขึ้นบนรถ ด้วยความหิว นะคะ ตรงนี้เยอะมาก นั่งกันเป็นกลุ่ม วันนี้มีกล้วยกับมีข้าวค่ะ นี่ น่ารักค่ะ คุณแม่ก็มีนะคะ แม่ลูกอ่อน นี่ วันนี้ได้กินกันอิ่ม มีกล้วยเล็บมือนางค่ะ ตรงจุดนี้ เดี๋ยวจะมีอีกสองจุด ด้านบนขึ้นไปอีกนะคะ วันนี้พอได้กินแล้วค่ะ ไม่อด อืม ตัวเล็กตัวน้อย เยอะแยะ เนาะ ไม่ดื้อลูก ไปไหนกัน กลัวอะไร เยอะมาก นะคะ เยอะมาก อิ่มแล้วเหรอ เยอะมากเลย อย่างน้อยก็ได้กินกันทุกตัวนะคะ นี่ตัวนี้ นะคะ ได้กินกันทุกตัว สังเกตจากปากที่เคี้ยว โอ้ ตัวนี้ ได้ข้าวก้อนใหญ่เลย น่าจะแอบ <laughs> นี่ได้ข้าวก้อนใหญ่ น่าจะวิ่งขโมยจากบนรถ น้องกินแล้วยังอ่ะลูก เคี้ยวแล้วกินแล้ว นะคะ ใช่ค่ะหิวมาก น้องไปตรงนู้นลูกเนาะเทแล้วไป เยอะมาก น่าสงสารค่ะ ไม่มีใครเอามาให้เลย จะมีก็ไม่เยอะ วันนี้เยอะมาก มากๆ ตัวนี้น่าจะป่วย ตัวนี้น่าจะป่วย เป็นเหมือนก้อนเนื้อ น้องกินแล้วยังอ่ะลูก เอาอีกไหม พี่ก็ไปเหมากล้วยมา เมื่อวาน ตามทางยาวหมดเลยนะคะ น่าสงสาร อ่า อิ่มหรือยังอ่ะเนี่ย ข้างบนยังมีน้ำในรถยังพอมีของสำหรับจุดต่อไป นะ โอเค เดี๋ยววันไหนจะพามาให้กินอีกนะ สนใจ ร่วม สมทบทุนทำบุญได้นะคะ เยอะมากค่ะวันนี้ โอเคค่ะ